สนับสนุนข่าวโดย การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
และการรักษาสิ่งแวดล้อม
บริษัทไทยเวิลด์แวร์โพลีโพรดักส์จำกัด ภายใต้กลุ่มสีเทพไทย จับมือ Propak Asia สองพันยี่สิบเอ็ด จัดเสวนา Exclusive อี พี อาร์ ทำแล้วได้อะไร เปิดเวทีให้องค์กรจากภาคเอกชน ได้แสดงความคิดเห็นในด้านการขยายความรับผิดชอบของผู้ผลิตที่จะเกิดขึ้นในอนาคต พร้อมหาทางออกเรื่องการจัดการขยะบรรจุภัณฑ์พลาสติกสนองนโยบายรัฐบาลด้านเศรษฐกิจหมุนเวียน โดยได้รับเกียรติจากนายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการให้เกียรติมาเปิดงานในครั้งนี้ พร้อมเปิดตัวแคมเปญพิเศษเชิญชวนคนรุ่นใหม่มาล้างขยะพลาสติกสะอาดเพื่อนำเข้าสู่เศรษฐกิจหมุนเวียน ซึ่งถือเป็นเวทีใหญ่ที่ได้รวบรวมตัวแทนจากภาครัฐ ภาคเอกชน นักร้องคนรุ่นใหม่ให้ร่วมกันออกมาขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมนี้ นายสรศิลป์ไตรจักรภพประธานบริหารกลุ่มสีเทพไทยเปิดเผยว่ากลุ่มสีเทพไทยมีธุรกิจหลักที่เกี่ยวข้องกับพลาสติก รวมถึงบริษัทเป็นผู้ผลิตบรรจุภัณฑ์พลาสติกแบบใช้ครั้งเดียวสำหรับอาหารให้กับลูกค้าแบรนด์ต่างๆ ซึ่งสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาโดยมาตรการ work from home และการให้ความสำคัญด้านความสะอาดสุขอนามัยของอาหารเป็นหลักจึงทำให้เกิดขยะพลาสติกจากฟู้ดเดลิเวอรี่เพิ่มมากขึ้นเป็นจำนวนมาก และมีความยินดีที่ทาง Propak Asia ได้เปิดเวที โดยรวบรวมตัวแทนจากภาครัฐ ภาคเอกชนและคนรุ่นใหม่ร่วมแสดงบทบาทของตัวเอง โดยมีจุดมุ่งหมายเดียวกัน คือการนำขยะพลาสติกกลับมาใช้ประโยชน์ให้มากที่สุดตามนโยบายเศรษฐกิจหมุนเวียนจากภาครัฐ โดยได้รับเกียรติจากตัวแทนภาคเอกชนจากแต่ละองค์กร อาทิเช่น โอสถสภา สมาคมอุตสาหกรรมเครื่องดื่มไทย มาแลกเปลี่ยนนโยบายและทิศทางที่ภาคเอกชนสามารถขยายความรับผิดชอบในฐานะผู้ผลิตจากเดิมที่ธุรกิจเน้นพัฒนาสินค้าและบริการอาจต้องเพิ่มมิติในด้านการจัดการสินค้าหลังการบริโภคจนกลายเป็นขยะต่อไปในอนาคต เพื่อร่วมมือกันสร้างห่วงโซ่อุปทานสีเขียว ตั้งแต่ผู้ผลิตแบรนด์สินค้าส่งต่อไปยังผู้บริโภค รวมถึงเพื่อส่งเสริมการบริโภคที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนอีกด้วย
เราจะสร้างความเติบโตนะครับให้ให้กับอุตสาหกรรมเครื่องดื่ม ของการจัด เก็บนะครับ ขยะหรือการจัดการขยะพลาสติกในทุกประเภทของบรรจุภัณฑ์นะครับไม่ว่าจะเป็นกระป๋องแคนก็ดีนะครับตัวพลาสติก พี อี ที นะครับกล่องกระดาษนะครับหรือขวดแก้วต่างๆนะครับแล้วเพื่อที่จะศึกษาในการที่พัฒนาระบบในฐานข้อมูลนะครับแล้วก็ที่สดๆร้อนๆเมื่อเช้านี้นะครับทางสมาคมอุตสาหกรรมเครื่องดื่มเองก็นะก็ได้ลงนามใน เอ็ม โอ ยู นะครับร่วมกับทางสถาบันสิ่งแวดล้อมนะครับเมื่อเมื่อเช้านี้เองในโครงการของ แพ็คแบ็กนะครับคือเก็บกับบรรจุภัณฑ์นะครับเพื่อวันที่ยั่งยืนนะครับซึ่งอันนี้ก็คือร่วมมือในเรื่องของการพัฒนาฐานข้อมูล